สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้นะพามาชมโครงการลุมพินีพาร์คนวมินทร์ศรีบูรพาตอนนี้นะเดินเข้ามาภายในห้องแล้วค่ะกับห้องเลขที่ สี่ห้าศูนย์ทับหนึ่งสองเก้า อาคาร เอ สอง บริเวณชั้น แปด ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูภายในห้องจะเป็นแบบไหนตามนัดขึ้นไปชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้นะพามาชมโครงการลุมพินีพาร์คนวมินทร์ศรีบูรพาทำเลที่ตั้งติดถนนนวมินทร์สำหรับโครงการนี้ร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยค่ะรวมถึงสถานที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็น The Mall บางกะปิ Tesco Lotus บางกะปิและตลาดปัฐวิกรณ์นะคะสิ่งอำนวยความสะดวกรอบโครงการค่ะไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะสนามเด็กเล่นสระว่ายน้ำฟิตเนสและระบบความปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกล้อง ซี ซี ที วี และระบบเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูภายในห้องจะเป็นแบบไหนตามนัดขึ้นไปชมได้เลยค่ะ ตอนนี้นะเดินเข้ามาภายในห้องแล้วค่ะกับห้องเลขที่ สี่ห้าศูนย์ทับหนึ่งสองเก้า อาคาร เอ หนึ่ง บริเวณชั้น แปด ค่ะ ขนาดเนื้อที่ ยี่สิบสองจุดหกสาม ตารางเมตร เป็นรูปแบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ ที่นัดยืนอยู่ตรงนี้ค่ะจะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกค่ะ วางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยค่ะ และเชื่อมต่อไปยังห้องนอนนะคะ ที่มีประตูกระจกกั้นค่ะ ระหว่างห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนนั่นเอง และสำหรับห้องนอนค่ะมีการ built-in กับตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีหน้าต่างมาสไลด์ค่ะที่คอยเปิดรับลมแล้วก็แสงธรรมชาติเข้าสู่ตัวห้องตลอดทั้งวันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อที่โซนห้องครัวเลยค่ะ ในโซนของห้องครัวค่ะเป็นรูปแบบครัวเปิดนะคะมีการ built-in เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานแล้วก็ชั้นวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถวางโต๊ะอาหารได้ถึงสองที่นั่งค่ะรวมถึงสามารถวางเฟอร์นิเจอร์หรือว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันค่ะด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นห้องน้ำค่ะที่มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันแยกโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจนขวามือของนัทจะเป็นระเบียงนะคะที่มีพื้นที่ค่ะสามารถวางราวตากผ้าได้ค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการ ลุมพินีพาร์คนวมินทร์ศรีบูรพา โดยเริ่มต้นจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า ขับตรงไปบนถนนรามคำแหงประมาณ สี่ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพ่วงสิริ ขับตรงต่อไปอีก ห้าร้อย เมตร มุ่งเข้าสู่ถนนนวมินทร์ ขับตรงต่อไปบนถนนนวมินทร์ประมาณ สี่ กิโลเมตร แล้วกลับรถ ขับตรงไปตามทางอีก สามร้อย เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการนี้ค่ะ หากท่านไหนที่สนใจอยากเป็นเจ้าของสามารถทักมาสอบถามและพูดคุยเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยทั้ง สาม ช่องทางค่ะกับ Facebook YouTube TikTok และฝากไว้ด้วยค่ะกับแอปพลิเคชันบ้านบ้านแอปพลิเคชันที่รวบรวมทรัพย์พร้อมขายถึง สามพัน รายการ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว บ้านแฝดทาวน์โฮมอาคารพาณิชย์หรือคอนโดมิเนียมที่สำคัญนัดหมายเข้าชมสถานที่จริงได้แบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายคลิกได้เลยผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชัน อี พี นี้หมดเวลาของนัดแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้